ล้ม หรือว่าต้องมีหน่วยงานอื่นเข้ามานั่งด้วยเช่นขสมกที่มีรถเมล์เสียอันเดียวกันเราก็จะมีเจ้าที่เทศกิจที่เป็นผู้ช่วยจราจรที่จะลงไปแก้ปัญหาในแต่ละจุดอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็ทางกทมเองก็จะ รับผิดชอบในแง่ของการทำ แผนที่ที่มีจุดติดซ้ำซากนะเราอยากมีหาจุดที่ติดมากๆแล้วก็มานั่งคุยกันเลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็วิเคราะห์แต่ละจุดว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรก็จะเริ่มเลยนะเอาแผนที่ที่วิเคราะห์แล้วก็เริ่มวิเคราะห์ปัญหาแต่ละจุดซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆจุดเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่เรา บรรเทาได้เช่นอาจจะมีรถจอดแช่บางจุดรถจอดส่งของทำให้เกิดความฝืดแล้วก็เกิดการจราจรติดขัดต่อเนื่องอันที่สองคือเรื่องการประสานงานแล้วก็มาประชุมหารือมีตัวแทนมานั่งแล้วทางผู้บริหารก็จะมีคุยกันทุกเดือนเพื่อดูความก้าวหน้าต่างๆแล้วก็กทมรับผิดชอบเรื่องการทำแผนที่ที่รถติดซ้ำซากนะครับเป็นจุดตั้งต้นอันที่สามคือเรื่องเทคโนโลยีอันนี้เรื่องที่สำคัญนะครับถ้าเราเห็นที่บก.02เนี่ยปรากฏว่ากล้อง CCTV ที่มาใช้ของกทมที่มาใช้ดูแลจราจรมีแค่100กว่ากล้อง อันนี้กล้องทั้งหมดเรามี 50,000 กว่ากล้อง นะมันจริงแล้วกล้องที่มาใช้จราจรมีจำนวนน้อยมากและการบริหารจัดการไฟจราจรกลายเป็นว่าใช้ตำรวจจราจรที่สี่แยก มันเขาไม่ได้เห็นภาพรวมหรอกว่าเป็นยังไงผมว่าหลายๆท่านยังใช้ Google ดูเลยว่าตรงไหนไฟรถติดยังไงแล้วก็ประกอบกับการตัดสินใจนะซึ่งเนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันเทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปเยอะแล้วเราควรจะมีระบบที่สามารถเห็นภาพรวมของ การจราจรทั้งกรุงเทพแล้วก็บริหารจัดการไฟจราจรกึ่งอัตโนมัติแหละแต่บางเรื่องก็คงต้องมีคนที่ประจำจุดช่วยดูแลแต่การตัดสินใจในภาพรวมมันจะทำให้เราสามารถใช้ถนนใช้สี่แยกและอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอันนี้ก็จะตั้งคณะทำงานร่วมกันในแง่ของการทำพิจารณาระบบเทคโนโลยีที่จะมาปรับปรุงเรื่องการบริหารจัดการจราจรที่เราเรียกเป็นระบบ ITMS นะ Intelligent Traffic Management System ตำรวจได้มีการศึกษาไปในเบื้องต้นแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับงบประมาณของฝ่ายตำรวจกทมเองก็มีการคิดแต่ของกทมเนี่ยเป็นระบบ ATC คือเป็น Area Traffic Control ดูเฉพาะบางแยกซึ่งอันนี้ทางใจกล้าให้ความร่วมมือมาก็จะเอาทั้งหมดมารวมกันนะก็จะมีคณะทำงานน่าจะมีตำรวจมีกทมแล้วน่าจะมีทางกระทรวงคมนาคมมันเป็นสนขตั้งคณะทำงานเพื่อพิจารณาระบบ ที่จะติดตั้งเพื่อบริหารจัดการไฟทั้งระบบให้มันมีประสิทธิภาพซึ่งอันนี้กำหนดเป้าหมายว่า ควรจะดำเนินการศึกษาในภายใน1ปีให้แล้วเสร็จนะแล้วก็เริ่มดำเนินการติดตั้ง ก็จะรีบดำเนินการเลยนะครับ อันที่4ก็คือต่อเนื่องไปถึงเรื่องความปลอดภัยนะเพราะว่าปัจจุบันเรามีข้อกังวลตั้งแต่กรณีคุณหมอกระต่ายนะเรื่องทางม้าลายเรื่องความปลอดภัยต่างๆซึ่งทางกายภาพเนี่ยกทมรับผิดชอบดำเนินการนะแต่ว่าเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งคือการจำกัดความเร็วบนถนนในกทมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้มีจำกัดความเร็วในเส้นที่เหมาะสมทุกเส้นก็จะมีการหารือกันนะมันกทมก็จะเอาข้อมูลความเสี่ยง จุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วมาวิเคราะห์ว่าเส้นไหนเนี่ยควรจะมี ความเร็วที่ต่ำกว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็จะมาหารือกับทางบชน.เพื่อกำหนดควบคุมความเร็วลดความเร็วในเส้นหลายๆเส้น ในเมืองนะที่เป็นเส้นชุมชนเส้นที่ มีความเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุเพื่อลดเรื่อง ความเสี่ยงจากความเร็วเกินไปนะซึ่งอันนี้ก็สามารถทำได้เลยแล้วก็เป็นอำนาจของกทม.ร่วมกับบชน.อยู่แล้วที่จะกำหนดความเร็วที่ลดลงในถนนบางเส้นเพื่อให้เกิดความปลอดภัย เรื่องที่5นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญคือเรื่อง จักรยานยนต์นะครับผมว่าจริงแล้วปัจจุบันนี้เรามีจำนวนจักรยานยนต์เพิ่มขึ้นมากแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบการขนส่งนะก็คงต้องหารือว่าจะมีแนวทางอย่างไรในการบริหารจัดการจักรยานยนต์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพเช่นเราเห็นบางถนนเนี่ยมีการทำเลนมอเตอร์ไซค์ถ้ามีความกว้างพอนะซึ่งมันก็ทำให้ลดอันตรายมอเตอร์ไซค์มาอยู่ฝั่งหนึ่งแยกจากรถหรือว่ามีการทำ จุดจอดมอเตอร์ไซค์ก่อนถึงสี่แยกทำให้มันมีการแยกกันระหว่างมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์หมายความว่าเราคงต้องดูแล พี่น้องมอเตอร์ไซค์อย่างดีด้วยเพราะว่ามีจำนวนมากขึ้นหลายคนเลือกมอเตอร์ไซค์เป็นทางเดินทางเพราะว่ารถติดนะแต่ว่าที่ผ่านมาเรายังไม่ดูแลตรงจุดนี้ดีก็คงจะมีการร่วมมือกันระหว่างกรุงเทพมหานครกับ ทางตำรวจนครบาลตำรวจจราจรเพื่อดูแลพี่น้องมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับแล้วก็ พูดถึงทางกายภาพด้านวิศวกรรมจราจรว่าทำอย่างไรเหมาะสม อันนี้คงต้องมีการหารือต่อไปนั่นก็เป็นเบื้องต้นที่เราได้หารือกัน5เรื่องในวันนี้แล้วก็ผมคิดว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะแล้วผมเชื่อว่าจากวันนี้ไปเราจะเห็น การปรับปรุงที่ดีขึ้นแล้วก็ได้นัดกับท่านรองว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวพอเรามีจุดที่มีปัญหาเราลงพื้นที่เลยดูเลยว่าจุดไหนมีปัญหาแก้ได้อย่างไรนะครับขณะเดียวกันก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วยครับว่าร่วมมือกันครับทางฝั่งเราก็ต้องทำเต็มที่แน่นอนแต่พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันด้วยเคารพกฎจราจรนะครับเรื่องการจอดในที่ที่ผิดกฎหมายอย่าจอดส่งของ พวกนี้เป็นจุดที่ถึงแม้เล็กๆแต่มันทำให้เกิดรถติดในภาพรวมได้ก็ถ้าเกิดทุกคนช่วยกันเรื่องวินัยจราจรทางภาครัฐเองช่วยเต็มลุยเต็มที่ทำเต็มที่เนี่ยผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้นะครับก็ในเบื้องต้นก็คงมีเท่านี้ครับ ท่านรองมีอะไรไหมครับ
ประเมินแล้วนี่จำเป็นต้องมีการลิงก์กล้องจากกทมมาเพิ่มที่นี่อีกไหมคะ
คือผมว่าต้องมีลิงก์เพิ่มแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เชื่อว่าการลิงก์กล้องมามากเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยมากเพราะว่า กล้องเนี่ยมันต้องใช้คนดูไงนี่พอใช้คนดูเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเป็นระบบ automatic ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้อัตโนมัติถูกไหมแล้วก็แนะนำเราได้แต่ถ้าเราบอกลิงก์มาอีกพันกล้องถามว่าต้องมีคนมานั่งดูพันกล้องเนี่ยมันยากที่จะวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้สายตาได้เพราะฉะนั้นผมว่าระบบปัจจุบันมันสามารถวิเคราะห์จำนวนรถได้แล้วจากกล้องวิเคราะห์จำนวนรถเลยว่ารถไหลจากแยกนี้ไปแยกนี้กี่คันด้วยความเร็วเท่าไหร่ นั่นผมว่าใช้ระบบ automatic เนี่ยมันจะช่วยในการตัดสินใจที่ดีขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยคนจราจรที่อยู่ที่แยกเนี่ยบางทีเขาเห็นเฉพาะตรงแยกนั้นไงเขาไม่เห็นหรอกว่ามันติดหางแถวที่ไหนหรือจะ flow ยังไงแล้วก็เห็นว่าบางครั้งเราเห็นว่าจราจรเปิดไฟเขียวโล่งเลยขณะที่ติดฝั่งอื่นอะไรเงี้ย นั่นเนี่ยก็จะเป็นการใช้เทคโนโลยีได้จะช่วยทำให้ การจัดการในภาพรวมที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นการลิงก์ภาพมาเฉยๆอาจจะไม่ได้ช่วยมากเพราะว่ามันสุดท้ายมันต้องเป็นการวอไปบอกแต่ถ้าเป็นลิงก์แล้วก็มีระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยประเมินผลด้วยเนี่ยมันจะช่วยให้ทำงานได้สะดวกขึ้น เราเห็นแล้วว่า เราต้องช่วยตำรวจจราจรเพราะว่าเทคโนโลยีเขาเนี่ยผมว่ายังมีช่องที่ปรับปรุงได้นะแล้วก็สิ่งที่เราลิงก์มาให้เขาก็ไม่ได้เป็นข้อมูลที่สามารถเอาไปใช้ได้อะมันเป็นข้อมูลรูปภาพซึ่งรูปภาพเนี่ยต้องมาตีผลอีกถูกไหมแล้วมันก็ไม่เห็นภาพรวมว่าสุดท้ายแล้วไฟแดงไฟเขียวรถตรงไหนติดไม่ติดอะไรเงี้ยแล้วผมว่าปัจจุบันเทคโนโลยีราคาถูกลงเยอะ แล้วก็แนวคิดว่าจริงแล้วถ้าเกิดเทคโนโลยีจราจรมาพร้อมกับเรื่อง ใบสั่งนะหมายว่าเอา มาใช้เรื่องการออกใบสั่งมันก็สามารถเอารายได้จากค่าปรับเนี่ยมาเป็นตัวที่ใช้ในการลงทุนระบบจราจรได้สุดท้ายเราอาจจะไม่ต้องใช้งบประมาณรัฐมากเลยหรืออาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้เพราะว่าเราสามารถเอาค่าปรับเนี่ยมาเป็นตัวที่ ไฟแนนซ์หรือว่าใช้ในการลงทุนตัวระบบตัวนี้ซึ่งในต่างประเทศก็ทำแบบนี้ครับ
อาจารย์มองว่าถ้ามาดูแล้ววันนี้ค่ะเรื่องไหนที่น่าจะทำง่ายและไวได้ที่สุดนะคะในการแก้ปัญหาจราจรที่ตอนนี้
ผมว่าก็คือความดูจุดซ้ำซากอ่ะผมว่ามันคล้ายๆกับที่เราทำเรื่องน้ำท่วมหรือว่าทำไอ้เรื่องจุดเสี่ยงความปลอดภัยนะ ดูจุดที่ซ้ำซากก่อนผมคิดว่ามันมีเหตุผลที่มาที่ไปลงไปดูอย่างเช่นอย่างพระรามสี่เราดูว่ารถติดมากนะผมว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการขึ้นทางด่วนอีกส่วนหนึ่งมาจากรถที่จอดตรงบ่อนไก่จอดซื้อของจอดส่งของอะไรเงี้ยถ้าเราไปจี้ตรงเนี้ยอย่างน้อยเอาเทศกิจเป็นผู้ช่วยตำรวจลงไปไล่ว่าห้ามจอดบังคับเรื่องวินัยจราจรผมเชื่อว่ามันจะโฟลว์ดีขึ้น หรือว่าหลายๆที่เราจะเห็นรถจอดอย่างเมื่อเช้าก็เหมือนกันไปดูที่ลุมพินีอย่างเงี้ยก็คือรถจอด รถติดหนึ่งเลนเลี้ยวเข้าที่จอดรถน่ะ จริงแล้วมันถ้าเกิดตรงนี้เราเคลียร์ได้ไม่ให้มีติด รถมันก็โฟลว์ได้ดีขึ้นเพราะมันหลายๆเรื่องเนี่ยถ้าเรามันในเรื่องเบื้องต้นเลยเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะท่านรองแล้วว่าเดี๋ยวลงไปลุยจุดที่มันติดซ้ำซากกันไปดูว่าปัญหามันคืออะไรผมเชื่อว่าหลายอย่างเนี่ยสามารถ แก้ได้ด้วยการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็เอาคนเข้าไปกำกับส่วนในระยะกลางคือเอาเทคโนโลยีมาช่วยให้เพิ่มมากขึ้นครับ
ประเมินแล้วน่าจะลงทุนเทคโนโลยีได้เยอะมากน้อยขนาดไหนคะหรือเน้น
ก็จริงแล้ว ลงได้ตลอดนะแต่ว่าผมอาจจะไม่ต้องลงแต่ว่าจะมีเจ้าที่ลงมาช่วยดูไงมันทุกเขตก็ต้องมีอย่างกทมเองทุกเขตก็ต้องมีจุดเลยว่าเฮ้ยในเขตเราเนี่ยจุดไหนเป็นจุดที่มีปัญหาเรื่องการจราจรเพราะฉะนั้นเทศกิจเองที่เป็นผู้ช่วยจราจรแล้วต้องลงมาช่วยดูอย่างน้อยเทศกิจลงไปก่อนจุดเนี้ย ก็ อย่างน้อยดันให้มีปัญหาไงก็ดันให้โฟลว์หรือว่าจุดไหนที่เกิดจากกทมเช่นน้ำท่วมหนึ่งเลน การก่อสร้างที่มันขรุขระรถต้องชะลอตัวพวกนี้คือจุดเกิดของรถติดทั้งนั้นการก่อสร้างที่เบี่ยงเลนไปเบี่ยงเลนมา การไม่ได้คืนพื้นที่ผิวจราจรพวกนี้มันจะก่อให้เกิดจุด รถติดซ้ำซากนั้นกทมต้องทำตัวเองให้ดีก่อนแล้วเดี๋ยวจราจรเราช่วยขอความช่วยเหลือจากเขาเพราะอาทิตย์หน้าว่าเราจะเห็นพวกนี้ที่เราจะลงไปแก้ ตรงนี้ก็หลายจุดเราก็เริ่มแล้วนะฮะอย่างอาทิตย์หน้าเราก็จะเปิดสะพานไอ้ตรงรามคำแหงอ่ะสะพานลอยฟ้าซึ่งเร่งรัดผู้รับเหมาให้เสร็จวันที่15ตอน 5:30 ถ้าเราเปิดตรงก็ช่วยบรรเทารามคำแหงไว้ได้พอบรรเทารามคำแหงได้ปุ๊บมันก็จะโฟลว์ไปถึงเสรีไทยถึงสุขาภิบาล3มันก็จะทำให้การจราจรมันต่อเนื่องได้เหมือนท่านรองจีสารพูดว่าจราจรกรุงเทพมันเกี่ยวเนื่องกันหมดนะครับรถติดเมืองทองไปโผล่ถึงสำโรงเลยนะท่านบอกติดที่เมืองทองเนี่ยแต่ว่ารถต่อเนื่องไปถึงสำโรงได้เพราะว่ามันคือเส้นใยที่เกี่ยวเนื่องกัน แต่ว่าผมว่าอาทิตย์หน้าเราคงลุยเรื่องนี้โดยกทมก็คงเป็นดูจุดแล้วเราเข้าลงไปแก้แล้วเดี๋ยวขอจากจราจรช่วยครับ
เพราะว่าค่ะมันมีคำถามจากออนไลน์ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องบอกว่าคนที่ขับรถปาดเป็นสาเหตุที่ทำให้รถชะลอตัวท่านผู้ว่าจะมีคำตอบในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
คนขับรถปาด
ปาดกันเนี่ยแหละค่ะทำให้รถชะลอตัวค่ะจาก
ใช่ก็ถึงบอกว่าเรื่องวินัยจราจรเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็การปาดเข้าเลนอันนี้เราส่วนหนึ่งก็ต้องใช้เทคโนโลยีจับแล้วก็มีกล้องที่จับรถปาดหน้าอยู่อาจจะมีไม่เยอะมากนะเรามีกี่ตัวนั้นสอยก่อน15 ตัว 15 จุด แต่ว่านี้ต้องเพิ่มก็คือผมว่าและอย่างที่เรียนว่าบางทีเนี่ย ต้องช่วยกันด้วยครับแต่ว่าเราเองทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการจราจรถูกไหมเพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องช่วยด้วยเคารพวินัยจราจรการเราก็ต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาจับคือเราคงให้ตำรวจไปนั่งเฝ้าไม่ได้อนาคตเอาเทคโนโลยีมาจับแล้วใครก็ต้องคุยกับขนส่งทางบกด้วย ว่าถ้าผิดอย่างนี้แล้วต้องไม่ต่อใบอนุญาตให้ไม่ต่อทะเบียนให้ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนใกล้จะสำเร็จแล้วนั่นว่ามาตรการทั้งหลายมันเริ่มเข้ามารวมกันแล้วเอาเทคโนโลยีมาจับใบสั่งถ้าไม่จ่ายใบสั่งไม่ต่อทะเบียน สุดท้ายผมว่าพฤติกรรมพวกนี้จะลดลงงั้นเราใช้ไม้แข็งด้วยใครก็ต้องใช้ไม้นวมคือว่าขอความร่วมมือครับถ้าอยากจะให้กรุงเทพดีขึ้นเนี่ยมันต้องมาร่วมมือกันไงงั้นทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองด้วยผมว่าสองส่วนครับ
ปัญหาการจราจรนี่จะแก้ได้
ผมว่าทำให้ดีขึ้นได้แต่ว่าผมว่าอย่าเอาเรื่องรถติดเป็นตัวตั้งมากนะผมว่าสำคัญคือว่าคนต้องใช้รถขนส่งสาธารณะให้มากขึ้นนั้นดำเนินการคู่ขนานไปกับรถติดคือต้องทำขนส่งสาธารณะให้ดีนั้นรถขนส่งสาธารณะต้องราคาไม่แพงปลอดภัยแล้วก็เชื่อมโยงได้ทำรถเมล์ทำทางเท้าให้ดีมอเตอร์ไซค์รับจ้างดูระเบียบปฏิบัติให้ดี วันนี้ลืมคุยมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับมาคุยอีกรอบครับใช่เพราะจริงๆแล้วก็โอเคก็คือต้องร่วมกันเพราะเรามีคณะกรรมการร่วมกันนะแต่ว่ารับจ้างก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ได้ในชีวิตนะผมก็นั่งประจำเกือบทุกวันนะแต่ว่าต้องดูเรื่องระเบียบให้ดีเช่น มันจะมีบางวินที่ต้องจอดบนทางเท้าจะทำอย่างไรใช่ไหมแนวปฏิบัติอย่างไรแล้วก็ ควบคุมคุณภาพอย่างไรโอเคอันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องค้าง นะครับแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วก็คือต้องทำขนส่งสาธารณะให้ดี รถติดแก้ตอนนี้ก่อนตรงนั้นก็คือระยะยาวเราจะเอาชนะปัญหาเรื่องการเดินทางได้คือคนต้องเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะให้มากขึ้นครับ
ถ้าบอกว่าเมื่อกี้ดูปริมาณรถนะคะอาจารย์มันก็เยอะกว่า ตอนนี้ปริมาณรถกรุงเทพมันเยอะมากๆเท่ากับในมุมอาจารย์มองว่าการทำกล้องให้มันเป็นระบบคงมันจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ใช่ไหม
คือหมายว่าปัจจุบันในถนนมันน้อยกว่ารถถูกไหมนั้นสิ่งที่ช่วยได้อย่างน้อยก็คือว่าใช้ถนนให้มีประสิทธิภาพไง นี่การใช้ถนนให้มีประสิทธิภาพคือการ control หรือว่าการควบคุมไฟเขียวไฟแดงอ่ะใช่ไหมคือไม่พยายามให้ถนนให้รถไปอยู่เต็มถนนให้มากที่สุดไม่ได้พอปล่อยแล้วมีช่องว่างอะไรเงี้ยเพราะผมเชื่อว่าการใช้ระบบเทคโนโลยีมามันจะทำให้เราใช้ถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายว่าจะแก้รถติดได้ 100% นะเพราะว่ารถเป็นเยอะจริงๆไง ถามว่าทำไมรถเยอะเพราะว่าขนส่งสาธารณะไม่ดีไง คนถึงสุดท้ายเด็กจบใหม่มาต้องซื้อรถก่อนเพราะว่ารถสาธารณะไปทำงานไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เราก็เริ่มเห็นเทรนด์ที่เริ่มดีขึ้นนะพอรถไฟฟ้าเสร็จมากขึ้นการเชื่อมโยงมากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนจะเริ่มกลับมาใช้รถสาธารณะ ดีแล้วก็มันจะค่อยๆบรรเทาไปอ่ะแต่ว่าพอรถไฟฟ้าเสร็จเนี่ยมันต้องทำระบบเชื่อมต่อด้วย นะเพราะรถไฟฟ้าไม่ถึงบ้านแต่จากรถไฟฟ้าถึงบ้านอันนี้คือสิ่งที่กทมต้องช่วยดูแลรถเมล์มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่าทางเดินเท้าครับ
เมื่อกี้อาจารย์คุยกันกับทางฝั่งตำรวจนะคะบอกว่ามี 3,000 กว่าแยก อันนี้มันมีกล้องอยู่ทุกแยกเลยหรือว่า
ไม่ถึงนะจริงแล้วกล้องไม่ได้มีทุกอย่างอาจจะมีกล้องเรื่องความปลอดภัยคือเรามีกล้องความปลอดภัยเยอะมาก แต่ว่ากล้องจราจรเราน้อยนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีมุมมองละเพราะกล้องปลอดภัยเรามีค่อนข้างเยอะแต่มันจะมองเป็น ระดับใกล้แต่ถ้ากล้องจราจรมันต้องมองระดับไกลไงเห็นภาพรวมแต่ว่ามันจะอยู่ในระบบที่เราจะคุยร่วมกันนะครับ เรื่องนี้ครับ โอเคนะครับผมว่าเรื่องรถติดก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับก็ใจเย็นครับอย่าไปเราพยายามทำเต็มที่นะก็เป็นสิ่งแรกๆเลยที่เราเข้ามาคุยก็น่าจะเห็นผลดีขึ้นแล้วก็ช่วยกันครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ก็ เน้นย้ำเรื่องการ
คุยนะพี่
นำเทคโนโลยีเข้ามาเสริมศักยภาพระบบดิจิทัลไทยแลนด์
ค่ะนี่ก็คือ ผลสรุปการประชุมระหว่างผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะกับทางบก.02 นะคะก็คือสรุปแล้ว ในหลักปฏิบัตินะคะทาง กรุงเทพมหานครนะคะก็จะ
มา
มีการใช้เทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นสีลมดีไหม คือเมื่อวานมันมีไฟไหม้ใช่ไหมแต่ว่าไฟไหม้ก็โชคดีที่มันไม่ได้ไหม้เยอะแต่อยากจะดูเรื่องการทางเข้าทางออกไงว่าถ้าเกิดไหม้ใหญ่แล้วคนจะหนีได้ไหมมีคนก็เตือนมาว่าตรงนั้นมันคับแคบ ก็อาจจะไปดูนิดนึงว่าเป็นยังไง
อาจารย์คะ รบกวนนิดนึงค่ะอาจารย์วันนี้ทำงานวันที่8แล้วค่ะอาจารย์ให้บอกนิดนึงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแก้ปัญหากันมา8วันอาจารย์มองว่าปัญหาหลังจากนี้ที่จะต้องแก้มีอะไรบ้างคะ
ก็ปัญหาที่เลือดฝอยไงฮะคือหมายว่าเรื่องที่ชาวบ้านร้องเรียนมาแล้วก็ อย่างเงี้ยเรื่อง
ค่ะคุณผู้ชมฟังค่ะนี่ก็คือ ผลจากการที่ร่วมประชุมนะคะตอนนี้ท่าน
การจราจรเนี่ยเราก็พยายามคุยว่าเพราะว่าตอนนี้หลักคือว่าเราต้อง
ผู้ว่าก็เตรียมปฏิบัติภารกิจในส่วนอื่นๆต่อไปนะตอนนี้ทางสื่อมวลชนนะคะหลายสำนักก็อาจจะมีการรอสัมภาษณ์พิเศษบ้างเล็กน้อยนะคะก็ยังไงฝากคุณผู้ชมผู้ฟังกดไลค์กดแชร์แฟนเพจสำนักข่าว INN นะคะเราจะมีการติดตามรายงานบรรยากาศแล้วก็การปฏิบัติภารกิจของทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไปให้ทราบเป็นระยะนะคะเพราะว่าตอนนี้ท่านก็ลงพื้นที่อย่างหนักนะคะ ยังไงตอนนี้ดิฉันสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ภาคเอกชน กับการเรียนรู้การสร้างสิ่งแวดล้อม ซึ่งผมว่ามันเป็นเวลากี่ปีแล้วเราขอเริ่มต้นให้อยู่ แล้วเดี๋ยวผ่านไปได้